ชื่ออะไร
พรีเซนเตอร์ของเรานี่น่ารักมากนะคะ
น่ารักมากๆเกินบรรยายเลยล่ะค่ะสำหรับคุณพรีเซนเตอร์นะคะ Top Home and Baby Fair 2026 ค่ะทุกคน น่ารักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เมื่อวันนี้นะคะทางคุณพ่อบีมกับมามี่ออยค่ะ แล้วก็แฝดนะคะ พี่ธีร์น้องพี พี่ยาพี่วาค่ะไปร่วมงานนะคะ Top Home and Baby Fair 2026 ค่ะ ที่ Central Westgate นะคะ ซึ่งแฝดน่ารักแบบสุดๆไปเลยค่ะ แถมยังทำงานเก่งอีกด้วยนะคะทุกคนค่ะ
บ้านเราใช้อะไรถูพื้น
ราศีควีน
เสียงปรบมือให้น้องนะคะ เก่งมาก อัญญาล่ะลูก
อัญญาคะเวลาอัญญาทำฟันเหนียวเหนียวอ่ะทำน้ำส้มหกพื้นเหนียวเหนียวต้องเอาอะไรมาถูพื้นให้พื้นสะอาดนะคะ
ไม่ใช่ควีน
เป็นไงล่ะพี่ยาเขารู้งานนะคะ ทั้งพี่ยาพี่วาก็คือขายของเก่งสุดๆเลยนะคะ ทั้งขายของโชว์ผลิตภัณฑ์นะคะทุกคน และที่สำคัญก็คือความน่ารักนะคะที่นำมาฝากแม่ทิพย์ค่ะ
เกตที่น้องพีนะคะ
โอ้โห พี่ธีร์ลงทุนมาก แล้วภาพนี้มันจะอยู่ไปตลอดเลยนะลูก
หมูเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้อง
เย้
เก่งมากๆทั้ง 4 คนเลยนะคะ ทั้งเก่งทั้งน่ารักทำงานเก่งแบบสุดๆไปเลยค่ะ แม่ทิพย์ก็คือชื่นใจสุดๆไปเลยนะคะ
รอยนะคะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยนะคะ
แอบมีบรรยากาศภาพความน่ารักในการทำงานวันนี้ของแฝดทั้ง 4 คนนะคะ มาฝากแม่ทิพย์ค่ะทุกคนน่ารักจริงๆค่ะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ
แฟนคลับเรียกหาแล้วนะ น้องอัญญา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อบีมนะคะ
ไอวาคะที่บ้านเราใช้อะไรลูก บ้านเราใช้อะไรถูพื้น
ราศีควีน
ต้องเอาอะไรมาถูพื้นให้พื้นสะอาดนะคะ
ไม่ใช่ควีน
โอเค โอเค ต่อสัญญาปีหน้าด้วยนะ ครับผม